ถ่ายคลิปบ่ ถุงเงิน ถุงเงินทำอะไรนะเมื่อวานเนี้ย ถุงเงินทำอะไรนะพ่อพอใจเมื่อวาน
สะพาย
ฮะ
สนสะพาย
สนสะพาย หม่องจมูกใช่ไหม
มันเจ็บไง
เจ็บ กินข้าวไม่ได้ กินหญ้าไม่ได้ครึ่งวันเลยเหรอ อ๋อ หายเจ็บหรือยังถุงเงิน ถุงเงินหายเจ็บหรือยัง มันเจ็บอยู่เด้เนาะ แม่นบ่ มันเคียง อ๋อ มันเคียงอยู่ บ่ทันได้นี่ บ่ทันได้ชิน บ่ทันได้ชิน ถุงเงินยังไม่ชินเหรอ ส่วนถุงทอง ถุงทองเมื่อวานนี้ใส่ อ๋อ ใส่ขลุมวัวเหรอ สวยเลย นี่นะ โอ้ ถุงเงินใส่ขลุมวัวสวยเลย เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ถุงทอง พูดผิด นี่ถุงทอง โอ้ ใส่ขลุมวัวสวยเลยเนี่ย โห สวยมากเลย โอ้ สวยจังเลย ลูกแลมโบ้เหรอ โอ้ ใส่แล้วสวยเลย นั่นนะ